เอาแล้วผมพบกับกันใหม่ครั้งเกม Roblox นะครับตอนนี้แมพ Lost Soul นั่นเองนะครับ เป็นแมปแนว Action RPG นะครับผม Open World นะครับเดี๋ยวเราลองเข้ามาเล่นกันในเกมดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาเรียบร้อยแล้วครับ เกิดมาเราก็เหมือนกับตกลงมาในน้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับ Hollow นะครับ ก็เป็นแนวบีดเทพมรณะนั่นเองนะผมกับแมปแบบนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็มากับน้องของผมนะครับนี่ครับดาบของเราครับ เราต้องทำการเดินไปเอาดาบของเราก่อนนะครับ หยิบดาบครับผมทีนี้ก็เขาน่าจะสอนเป็น tutorial ก่อนนะครับ ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วนะผมเดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปนะครับ โอเคหลังจากที่ข้าม tutorial มานะครับผมตอนนี้เราก็สามารถทำ quest ได้ตามปกตินะครับ quest แรกๆก็วิ่งตามจุดที่เขา mark ไปก่อนนะผมตอนนี้ ยังไม่มีการต่อสู้อะไรมากนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนจุด waypoint หรือจุด teleport นะครับผม แล้วก็สอนอันนี้เป็นการ summon character ครับ มี character ด้วยเดี๋ยวเราลองกดดูดีกว่านะผมว่า character หน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ครับ โอ้โห ตู้มันตู้เกนชินนะ <laughs> สามารถทดลองเล่นได้ฟรีด้วยนะครับผม อันนี้เป็น Hollow Lord ครับ โอ้ เดี๋ยวออกไปดีกว่า <laughs> มีให้ทดลองเล่นด้วยครับ แล้วก็อันนี้เป็น Soul Killer ครับ อันนี้ เป็นระดับ 5 ดาวนะ เดี๋ยวเราว่าแต่ตู้เลยครับ การเล่นก็มีความคล้ายกับเกนชินนะผมก็คือมีเสาวาร์ปนะครับ แล้วก็ มีการเก็บกล่องต่างๆ ตาม map ด้วยนะผม ซึ่งกล่องต่างๆก็จะเป็นอีเวนต์อย่างเช่นอันนี้ครับ ให้ทำการ กำจัดเจ้าฮาโร่ออกไปนะครับผม ซึ่งแต่ละกล่องก็จะมีจำนวนบอกนะผมบางกล่องก็จะมี 5 ตัว 3 ตัว 20 ตัว 25 ตัวนะครับ แต่นี้จะทำ quest ก่อนนะผมจะยังไม่ทำเรื่องกล่องนะครับผม แต่บอกเลยครับ ถ้าทำกล่องก็ไม่ต้องเติมเกมนี้ก็ได้นะ เพราะว่า จะได้พวกของเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ผมเห็นแพ็ค59 Robux ครับ เดี๋ยวผมกดสักหน่อยนะครับผม ได้ที่สุ่มตั้งอย่างละ10นะครับ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ได้น้ำยาคูณมานะผมเรามาลองกันหน่อยสักนิดนึงนะครับ มาไหนขอลองสุ่มหน่อยสิ จะเกลือเหมือนในเกนชินไว้นะครับ มี Soul Killer กับ Soul Reaper Killer นะครับ เอาเป็น ตัวล่าดีไหม Hollow Lord เนี่ยผมว่าเท่นะเดี๋ยวเรากล่องธรรมดาไปก่อนนะครับ เฮ้ย ได้สีม่วง เฮ้ย สีม่วงได้มาเป็นอะไรอะ ดาบเหรอ โอ้โห นี่ครับ The Striker ครับ เป็นดาบครับ เฮ้ย มันคือธนูหรือดาบ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจอะ โอเค ต่อไปเราก็มาสุ่ม Hollow Lord ครับ 10 ครั้งไม่น่าได้หรอกมั้งครับ ผมว่าน่าจะต้องการันตีนะ เนี่ยไม่ได้เห็นไหม <laughs> อ๋อ นี่เป็นพวกธนูนะครับ อ๋อ ทรงนี้คือธนูเหรอ โอเค อ่ะธนูเหลืออีก ครั้งเดียว กดมา เฮ้ย ฮะ เดี๋ยว มันได้ง่ายหรือผมดวงดี ฮะ นี่คือผมได้ What เอ้า นี่คือผมได้แล้ว ไหนดูซินี่ครับได้มาแล้วจริงๆด้วยครับ Hollow Lord ครับ มาแล้วครับโอ้โหโคตรเท่ครับ 59 Robux ก็ได้เขามาแล้วนะครับ ไม่รู้คนอื่นเติมไปเยอะขนาดไหนนะแต่ถ้าผมคือแค่59 Robux ก็ได้มาแล้วครับโคตรดวงนะครับ หลาย map แล้วนะ map MMA Legend ผมก็ได้ภายในประมาณ4 roll ผมก็ได้บากิมาแล้วนะผมโอ้โหช่วงนี้ดวงผมมาจริงๆโอ้โหการวิ่งก็มีแสงออร่าออกมาด้วยครับบ่งบอกถึงความเท่นะครับ อันนี้มีอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเหมือนโอ้โหเหมือนสลิงครับแต่เป็นการใช้ teleport วิญญาณไปนะครับ โอ้โห ออกแบบโอเคนะนี้ถือว่าใช้ได้ครับแทนจากการโหนสลิงนะผม ไหนลอง skill ดูสิอ๋อเปลี่ยนจากขึ้นดาบเป็นการปล่อยลำแสงครับเป็นสีดำออกมานะ เออทำไมไม่ยอมตี <laughs> โมเดล bug หรืออะไรเมื่อกี้ไม่ยอมตีนะครับ โอ้โห การตีก็มีการเปลี่ยนอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ไม่ค่อยต่างกับตัวปกติมากนะ ไหนลอง skill R สิเฮ้ยชาร์จพลังไปครับนี่โอ้โหโคตรแรง แต่กว่าจะชาร์จเสร็จนี่พอสมควรอยู่ <laughs> นะครับ ต้องรอเก็บใหม่นานเหมือนกันโอเคครับผมตอนนี้สามารถไปอีกเมืองนึงได้นะครับตาม quest ไปนะผม ให้ทำการข้ามสะพานไปนะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม เปิดจุด warp ก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็มันชน quest ครับ quest ได้เข้าไปข้างในต่อครับ ข้างบนให้มาทำอะไรเนี่ยอ๋อตรงนี้มีกล่องครับ โอ้โห เป็น map แนว Open World จริงๆครับกล่องก็อยู่ข้างบนนะครับใครชอบแนวสำรวจ map นี่ผมบอกเลยครับไม่พลาด map แบบนี้แน่นอนนะครับ quest ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฆ่า monster นั่นเองนะผมซึ่งก็อยู่ตามกล่องนะครับก็กล่องที่เราไปก็พยายามเคลียร์ไปด้วยนะผมจะได้ไม่ต้องมาเคลียร์ที่หลังนะผม มันจะเหนื่อยเอานะครับมาเคลียร์ที่หลังเพราะว่าบางจุดนี่มันไม่ขึ้นใน map นะผมต้องเดินเข้าไปใกล้มันก่อนนะครับ เนี่ยในสุดท้ายครับเราจะเปิดกล่องได้แล้วโอเค นี่ครับเปิดมาก็จะได้พวก คริสตัลนะครับผมแล้วก็ได้เป็น soul มานะครับ อันนี้ก็มาสู้อีกกล่องนึงครับโอ้โหกล่องนี้ต้องการ25ตัวนะผม ตีกันยาวๆครับถือว่าฟาร์มเลเวลไปด้วยนะผมแล้วก็ฟาร์มของ craft ไปด้วยนะครับ ที่จริงมันจะมีการตีบอสนะครับผมซึ่งบอสก็เลเวล50นะครับแล้วก็มี mechanic ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะผมแต่ตอนนี้ครับต้องทำการทำ quest ไปก่อนนะผมเดี๋ยว quest เขาจะพาเราไปสู้เจ้าบอสนะครับนี่ skill ulti ไปครับ skill ulti ของเจ้า Hollow Lord ก็ถือว่า OP นะผม damage ถือว่าแรงมากๆนะครับเอามาฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะ ผ่านมาประมาณ1ชั่วโมงนะตอนนี้ Hollow Lord ของเราก็เวล10ที่เรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเราทำการอัปเกรดดาบนิดนึงนะครับผมเพราะว่าดาบของเราตอนนี้คือตีค่อนข้างที่จะเบานะครับ เดี๋ยวเราอัปเกรดเขาสักหน่อยดีกว่านะครับเรามีคริสตัลอยู่นิดหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปครับบวกอันนี้ได้7นะครับผม อันนี้ได้อะไรได้8ครับ8เลเวลอันนี้ใส่เข้าไปให้หมดครับ ได้แค่10ครับโอเคไม่ได้แค่เลเวล10ก็ยังดีครับ damage บวกขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องทำการอัปเกรด soul tree ของตัวละครนะครับผมไม่งั้นตัวละครเราจะไม่ค่อยเก่งนะครับผมซึ่งของที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ drop ตาม map นะครับแล้วก็ดอกไม้ที่แต่ละตัวไม่ได้เหมือนกันนะผมต้องหาตาม map เช่นกันนะครับ map นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็น map แนว RPG Open World ที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผมสำหรับใครที่ชอบแนวเก็บเวลนะครับถ้าชอบคลิปนี้ผมก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อจะให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
鹿のこのこのここしたんたん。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 